สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จัดทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ร่วมสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในโครงการวันรักการอ่าน สอง เมษายน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ผ่านการทำแบบทดสอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ในครั้งนี้ด้วย วันที่ สาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบสัมภาษณ์การสรรหา และเลือกสรรพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายใน และตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางสุภาวรรณอัครราช ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเจริญศิลป์ ประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อชี้แจงข้อราชการและการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดสกลนคร โดยมีนายสมชายจันงาม นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นายอนุชิตชัยนา บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ เจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ บริการยืมคืนหนังสือ บริการอ่านหนังสือ พร้อมทั้งให้บริการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จัดทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ หก เมษายน วันที่ระลึกถึงมหาจักรีบรมราชวงศ์ วันจักรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ผ่านการทำแบบทดสอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ในครั้งนี้ด้วย วันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สาม ทับสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ สงบนิ่ง กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบเงินเยียวยานักศึกษาตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการจำนวน เจ็ดสิบสอง ราย โดยมีนายสมชายจันงาม นายอำเภอเจริญศิลป์เป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นพยานในการส่งมอบเงินเยียวยา ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ประชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมพิธีเปิดจุดตรวจความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ณ จุดตรวจป้อมตำรวจคำแหง สามสิบหก อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร โดยมีนายสมชายจันงาม นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด ลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ ตามมาตรการสี่ห้ามสามต้อง วันที่ สิบสอง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ประชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งส่งน้ำพระเทพประสิทธิ์มงคลมุนี พระพุทธรูปประจำสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร และรดน้ำขอพรผู้อาวุโส เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ไทย ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เข้าฝึกอบรมทางการลูกเสือระดับผู้นำ รุ่นที่ เก้าร้อยสามสิบ เพื่อฝึกอบรมผู้นำองค์กรได้เข้าถึงจุดหมาย วิธีการฝึกอบรม ตลอดจนการบริหารงานลูกเสือ และสนับสนุนนำกิจการลูกเสือมาใช้ในการพัฒนาชุมชน สถานศึกษาได้อย่างครบกระบวนการ ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พร้อมทั้งร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด ห้า ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และบำเพ็ญประโยชน์ทุกวันพุธ ณ บริเวณกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก และเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายมาสู่การปฏิบัติ ณ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากร ครูกศน.ตำบลทั้งห้าตำบล ร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาทุกคนช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ น้อมรับนโยบายจัดกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย เพื่อสร้างสุขภาพที่ดี ลดความเครียด และเพิ่มพลังในการทำงาน สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ตามนโยบายสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณาสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร